งานเข้าอย่างแรงเลยครับพี่น้องเอ้ย ครับน็อตตัวนี้ครับเสียงดังเป๊ะ ลั่นดังเป๊ะ ขาดครับ งานเข้า ดูสิจะเหลือตอไว้ให้บ่งด้วยเนี่ย โอ้โห เที่ยวแรก อัดที่40 นิวตันเมตร หรือ33ฟุตปอนด์ ตัวนี้เป็นอะไรวะ อัดทะแยง อัด1 2ไป3นี่ อันนี้ไม่ดูตำรานะ คิดเอง ประมาณนี้ อัดทะแยง ประมาณนี้ งานเข้าอย่างแรงเลยครับพี่น้องเอ้ย งานเข้าครับ ครับน็อตตัวนี้ครับเสียงดังเป๊ะ ลั่นดังเป๊ะ ขาดครับ งานเข้า ดูสิจะเหลือตอไว้ให้บ่งด้วยเนี่ย โอ้โห เหลือตอวะเนี่ย ไม่รู้จะเหลือตอไว้ให้บ่งหรือเปล่า นี่ครับพี่น้องขาดอีกแล้วน็อต ตาย น็อตก็ต้องซื้อ ตัว250ตอนนั้นก็ซื้อมาแล้วฝั่งนู้นซื้อมา2ตัวฝั่งนี้ซื้อมาตัวหนึ่ง ฝั่งนู้นก็ยังเหลืออีกแต่มันหัว เหลือหัวมันเสียไอหัวที่ดีก็เสือกขาด เหลือแต่หัวที่เสียถ้าเกิดจะไม่ซื้อเดี๋ยวต้องหาวิธีทำที่ให้มันขันได้ จะลองดูนะครับ โอ้ยอย่างนี้ต้องถอดน็อตคลายน็อตออกแล้ว เฮ้ยเซ็งเซ็ง คือน็อตที่ขาดเนี่ยนะครับ ก็คือผมตอนใส่ คือที่แรกอะใส่มันต้องจุ่มน้ำมันเครื่อง แต่ตัวที่ขาดเนี่ยตอนแรกมันใส่อยู่ตรงนี้ ใส่อยู่ตัวนี้แล้วผมย้ายจากตรงนี้มาไว้นี้เพราะว่า จะเอาไว้ตรงนี้ และเอาหัวที่ไม่ดีมาไว้ฝั่งนี้แทนเผื่อจะตั้งจะอะไรได้ครับเพราะว่า ไอ้ตัวฝั่งเนี้ยเวลาตั้งนั่นน่ะมันสามารถจะตั้งโดยที่ไม่ต้องถอดแคมได้ แต่อันเนี้ยมันทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามีเฟืองขวางอยู่ พอผมย้ายจากอันนี้มาไว้ฝั่งนี้ปุ๊บ ผมไม่ได้จุ่มน้ำมันเครื่อง พอไม่ได้จุ่มน้ำมันเครื่องใส่อัดขันไปก็เลย เพราะว่าน็อตเนี่ยมันโดนความร้อนมาเยอะแล้วนะครับ ก็ พอเราขันเข้าไปเนี่ยเราไม่จุ่มมันเครื่องเนี่ยมันเสียดสี เหล็กกับเหล็กมันเสียดสีกันเวลาขันมันร้อนมันก็ทำให้ขาดได้มันน็อตมันแข็งกรอบ น็อตมันโดนความร้อนมาเยอะแล้วมันทำให้น็อตก็แข็งแล้วก็กรอบ แข็งและกรอบ คือว่าแข็งแข็งแต่เป็นเปราะ มันหักง่าย ไม่มีความยืดหยุ่น โอ้ยตัวถอดอีกแล้วสเปรย์ทองเหลืองสเปรย์ทองเหลืองสเปรย์ทองแดงก็จะหมดแล้ว มัน เหลือตอให้บงไหม มันดูประเก็นดีไหมครับ สรุปเหลือตอไว้ให้บงนะครับ ถ้าไม่เหลือตอไว้แย่เลย โอเค